Anywhere you say, anywhere.
สบายดีทุกคน มาเจอกันอีกแล้วเนาะกับ SitMeGo นั่นเอง เที่ยวให้ทัวร์แต่มื้อนี้จะบ่ได้ไปเที่ยว และบ่จะบ่ได้ไปทัวร์อยู่ไสเนาะ มื้อนี้เฮาอยู่ที่สถานีรถไฟลาวไทย อยู่ที่บ้านคำสวัสดิ์เมืองไชเชดถานครหลวง Vientiane เฮานี่เองเนาะ สถานีรถไฟแห่งนี้เป็นสถานีแห่งที่สองในลาวนั่นเองเนาะ ซึ่งว่าจะมีสถานีรถไฟลาวจีนแล้วก็มีสถานีรถไฟอ่าลาวไทย สถานีรถไฟแห่งนี้เนาะจะเป็นสถานีรถไฟแห่งที่สองแล้วก็เป็นเป็นสถานีระยะสองนั่นเองเนาะ ซึ่งว่าสถานีรถไฟแห่งนี้นี่ต่อมาจากสถานีรถไฟอยู่ที่บ้านท่านาแล้งเป็นสถานีรถไฟท่านาแล้งเนาะตัวนั้นจะเป็นระยะที่หนึ่งตัวนี้จะเป็นระยะที่สองนั่นเองเนาะซึ่งว่าเพิ่นกำลังดำเนินการก่อสร้างนั่นเอง และตามที่เบิ่งแล้วน่าจะสำเร็จในไวๆนี้เนาะทุกอย่างที่ว่าเพิ่นสร้างมานี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นปงป้ายบอกทาง แล้วก็เป็นระบบ safety เนาะเพิ่นเตรียมไว้หมดเรียบร้อยแล้วเนาะนั่นก็คือเป็นอ่าถังดับเพลิงเนาะที่เพิ่นปาไว้ในหั่นเนาะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็กล้องวงจรปิดบางบ่อนเพิ่นก็ติดไปเรียบร้อยแล้วบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิปิดบ่หรือเปิดใช้เนาะตอนนี้เบิ่งจากเพดานอ่าของอาคารแห่งนี้เนาะงามหลายเพิ่นเฮ็ดเป็นรูปทรงอ่าเขาเอิ้นว่าอิหยังนี่ดอกจันว่ะบ่ฮู้คือกันเนาะบ่ฮู้คือกันเบิ่งเอา <laughs> มันชื่ออิหยังก็บอกกันเลยเนาะแล้วก็จะมีพนักงานเนาะกำลังเฮ็ดกวาดเมี้ยนทางในนี่สงสัยแม่นแล้วแล้วเนาะในสถานีรถไฟแห่งนี้มีทั้งหมดสองชั้นนั่นเองทุกคนบ่อนขึ้นลงรถไฟเนาะข้างหน้านี่มันจะเขียนใช่ว่าบ่อนขึ้นลงรถไฟนั่นเอง ซึ่งว่าเพิ่นน่าจะให้ย่างข้าม หรือว่าย่างข้ามเป็นขัวจังซี่เนาะย่างข้ามไปพุ่นแล้วก็ลงทางนั้น หรือว่ามันจะมีอันเป็นเขาเอิ้นว่าเป็นสะพานข้ามเนี่ยสะพานลอยแบบนี้เนาะเดี๋ยวสิให้ทุกคนได้เบิ่ง เห็นว่าทุกคน มันจะมีสถานสะพานลอยแห่งนี้ เพื่อให้ผู้โดยสารเนาะขึ้นหั่นโดยที่บ่ได้ข้ามอ่าทางรถไฟแห่งนี้เนาะจะขึ้นหั่นข้ามลงมาแล้วก็หรือว่าเอาเครื่องหั่นนะไหลลงมาเนาะหมองนี้จะเป็นหม่องระบายเครื่องนั่นเองบ่ว่าจะระบายขึ้นระบายลงจะใช้เป็นอ่าเขาเรียกว่าสายพานเนาะดึงขึ้นลงเนาะแล้วก็ผู้คนก็จะลงทางตัวนี้แล้วก็เพื่อมายืนอยู่ที่ชานชาลารถไฟนี่เพื่อรอท่ารถไฟมารับเนาะทุกคน ซึ่งว่าชานชาลานี่สำเร็จไปเกือบเกือบสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะเหลือแต่ว่าติดสติกเกอร์อหย่างเพื่อบอกสถานที่แค่นั้นเนาะส่วนว่าการก่อสร้างเนาะดำเนินมานี่บ่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะเพิ่นเฮ็ดมาเนาะอ่าตอนแรกเขาเข้ามาก็ยังคิดๆย้านๆอยู่เนาะย้านเพิ่นบ่ให้เข้ามาถ่ายเนาะทุกคนแต่ก็ได้ถามพ่อลุงที่เป็นเป็นยามแล้วเนาะเขาสามารถมาถ่ายแต่ว่าอ่าบ่ให้เว้าเกี่ยวกับความเสียหายหายให้สถานีเนาะเขาก็บ่ได้มีเจตนาแนวนั้นอยู่แล้วเนาะตอนนี้พวกเพิ่นกำลังมากำลังเสริมซ่อมแปลงกันอย่างใหญ่เลยเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะวันที่ยี่สิบสามแล้วก็น่าจะแล้วไวๆเนาะทุกคนสถานีรถไฟแห่งนี้เนาะทุกคนห่างจากขัวมิตรภาพนะ เจ็ดจุดเจ็ด กิโลนั่นเองก็บ่ไกลเนาะขี่รถแป๊บเดียวก็ฮอดแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสร้างแบบว่าให้เฮาข้ามไปเพื่ออ่าขึ้นรถไฟต่อหรือว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นสายเดียวจนฮอดกรุงเทพมหานครเนาะหรือว่าสอดไปทางเขมรเลยเนาะเบิ่งตามอ่ารูปร่างลักษณะเนาะทุกคนเนาะคือถือว่าเสร็จที่ที่เรียบร้อยแล้วทางหน้านี่ก็คือเพิ่นได้อนามัยเรียบร้อยแล้วนี่นะเตรียมใช้งานพอแห้งแล้วเนาะทุกคนถือว่าใหญ่โตมโหฬารบ่แพ้สถานีรถไฟลาวจีนเลยเนาะเห็นว่าทุกคนใจแท้อยากเข้าไปทางในอยู่แต่ว่าย่านรบกวนอ่าพวกอ้ายเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่เนาะตัวนี้น่าจะเป็นทางขึ้นของอ่ารถเนาะที่ว่านำส่งเครื่องที่ว่าเพิ่นเอาขึ้นไปเพื่อรอท่าหรือนั่งท่ารถไฟนั่นเองเนาะและบัดนี้เราสิพาทุกคนเนาะลองย่างเข้ามาเบิ่งเบิ่งว่าเพิ่นสิให้เราเข้าไปเบิ่งข้างในบ่เบิ่งโครงการก่อสร้างเนาะทุกคนนะงามเลยติดดอกฟงดอกไฟเนาะห้อยย้อยตามนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เนาะทางไทยเพิ่นมาบำรุงงานเองเลยเดี๋ยวเราสิเข้าไปถามพนักงานเพิ่นอยู่นี่เนาะว่าเพิ่นสิอ่าให้ข้อมูลเราได้น้อยหลายปานใดเนาะ และตามผนังของตึกเนาะจะมีห้ามสูบยาแล้วก็ห้ามทิ่มขี้เหยื่อชะทรายนั่นเอง ถ้าพบเห็นจะปรับใหม่ก็ดีอย่างนึงเนาะที่ว่าเฮ็ดป้ายแบบนี้เนาะเพื่อให้คนที่ยังบ่ทันมีจิตสำนึกนะทุกคนได้เห็นแล้วก็ยังบ่ทิ่มมันนะทุกคนเออตอนนี้ก็ยังอยู่นำอ่าการดำเนินก่อสร้างอยู่โอ้ทางเทิงนี่งามขนาดเพราะว่าทางเทิงนี่น่าจะเป็นสังกะสีใสเนาะที่ว่าเพิ่นใส่เพื่อให้มันมีแสงอ่าพุ่งลงมาเนาะบ่ให้บังเป็นสังกะสีม้วนเดียวเลยนะงามงามงามด้านนี้จะเป็นน่าจะเป็นด้านหน้าละด้านหน้าของสถานีละว้าวงามละกล้องวงจรปิดเพิ่นก็ติดเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนพนักงานอยู่ในนี่จะมีทั้งคนอ่าหนุ่มแล้วก็คนแก่แล้วก็มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเนาะสบายดีลุง <laughs> ขออนุญาตอัปเดตสถานที่ <laughs> อัปเดตสถานีเลยลุงเฮ็ดเวียกอยู่นี่วะ
อ่า
อ๋อเฮ็ดเกี่ยวกับอีหยังนะ
นี่แหละโครงเหล็กทั้งเบิดนี่
อ๋อโครงเหล็กวะอืมงามงามงามเพิ่นเฮ็ดตัวนี้น่าจะเป็นสีน้ำมันเนาะเพิ่นใส่เนาะ
อืม
กับโครงเหล็กตัวนี้นะ
ตู้ก็อันสำหรับ
ข้อมูลนั่นความอ่าเริ่มเริ่มก่อสร้างมาแล้วก็อ่า
ข้อมูล
สองปีละ
อ๋อสองปีแล้วอ่ะ
อ่า
ตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าพุ่นว่ะสองพันสิบแปดว่ะ
อ่าสองพันสิบเก้า
อ๋อ โอ้
สำหรับโครงการนี้แม่นสถานีรถไฟลาวไทยแห่งที่สองเนาะแม่นบ่พ่อ
เป็นระยะสองที่แม่นบ่
สถานรถไฟอันนี้มันเฟสสาม
เฟสสาม
อ๋อเฟสสาม
ไทยลาวเลยนี่
โดยแม่นละ
โดยไทยลาวแต่ว่าเป็นแห่งแห่งที่สองบ่
อ่า
แห่งที่สองเนาะเป็นเฟสสามของการก่อสร้าง
อันน่ะเพิ่นมีกำหนดแล้วแล้วมื้อใดวันที่เท่าใด
อ่าสิ้นเดือนนี้ก็จะสิจบ
อ๋อโดยๆขอบใจเด้อพ่อลุงเด้อว้างามแล้วก็กว้างสวัสดิ์เสวยดีเนาะพอดีเลยตอนแลงยังสิแดดพอดีเข้ามา <laughs> ฮ้อนแน่ <laughs> ว้ากว้างใหญ่หม้องนี้น่าจะเป็นหม้องรอท่าผู้โดยสารเนาะทุกคนเพิ่นจะใส่ตั้งอยู่แถวนี้เนาะโอเคอยู่ทุกหม้องที่ว่าเฮาอันน่ะมีการคมนาคมเนาะเพิ่นก็จะให้อ่าเฮาหรือว่าเป็นประชาชนนี่เนาะคมนาคมด้วยความสะดวกว่าซั่นซะงามหลายเนาะแล้วเบิ่งจากแสงตะเวนนะทุกคนด้านหน้านี่จะเป็นตะเวนส่องเข้ามาเลยเนาะก็น่าจะรับผลกระทบจากแสงตะเวนบ่น้อยก็หลายนะอาจจะร้อนเลย <laughs> เดี๋ยวสิพาทุกคนย่างไปทางหน้าชมทางหน้าลองเบิ่งว่าเพิ่นอ่าจัดการจั่งใดกับสนามหญ้าแล้วก็เป็นประดับประดาทางหน้านี่เพิ่นสิประดับประดาจั่งใดเนาะทางนี้น่าจะยังบ่ทันแล้วนะทุกคนเพิ่นกำลังขุ้นเคี่ยวเพื่อเฮ็ดให้มันทันเพิ่นว่ามีกำหนดแล้วในเดือนนี้เนาะก็บ่แน่ใจว่าสิแล้วทันบ่เนาะพนักงานหลายคนเลยน่าจะได้เอาไว้อยู่เนาะ ตัวนี้จะเป็นป้ายทางออกนั่นเองทุกคน รูปทรงของอ่าประตูโค้งทางออกนี่เท่ดีเลย <laughs> เป็นรูปดอกบัวเลย งามงามอ๋อตัวนี้น่าจะเป็นสนามหญ้าทุกคน สนามหญ้าสนามดอกไม้เนาะที่ว่าเพิ่นกำลังเอามาปลูกเลยกำลังเพาะพันธุ์ดอกไม้โอเคอยู่เนาะแล้วก็โครงหลังคานี่สังเกตบ้างไหมทุกคนโครงหลังคานี่จะเจิดลงจังซี่เพื่ออย่าง <laughs> ถ้าเฮ็ดซื่อเนาะมันก็สิบ่มีน้ำแบบว่าไหลออกเนาะมันจะมีเป็นน้ำขังเนาะที่เพิ่นเฮ็ดจังซี่ก็คือว่าถูกต้องตามหลักการฟิสิกส์เนาะน้ำก็ต้องไหลลงที่ต่ำเนาะไหลแล้วหลังจากนั้นมันก็จะไหลเพิ่นจะเจาะรูไว้จังซี่แล้วก็เอาท่อใส่ไหลลงพื้นดินเนาะแล้วก็จะมีห้องระบายน้ำอยู่ใต้นี่ครับอันนี้จะเป็นดอกไม้ที่ว่าเพิ่นเกี่ยมเอามาเพาะปลูกปะไว้แถวนี้เนาะเพื่อประดับประดาหน้าสถานีนี่เองให้มันงามๆไว้ส่วนหลายจะเป็นดอกอันนี้มาเลยทุกคนมองนี่ก็จะเป็นอีกมองหนึ่งที่ว่าเพิ่นปลูกดอกไม้ชนิดนี้ไว้เนาะก็งามเนาะปลูกง่ายอีกบ่จำเป็นใส่น้ำหลายว้าวตัวนี้บ่แน่ใจว่าจะเป็นเสาอีหยังคล้ายๆเสาดอกไฟเนาะแต่ว่าน่าจะเป็นเสาทุงนี่แหละทุงลาวไทยวู้อันนี้เป็นลานหญ้าเลยงามๆแบบนี้เลยทุกคนทางหน้าสถานีนี่เป็นเป็นทุ่งนานั่นเองทุ่งนาแล้วก็น่าจะวิทย์ยามอันปลูกข้าวเพิ่นก็มาปลูกผักใช่เนาะเป็นปลูกปลูกฟักปลูกผักไว้กินเองหรือว่าเอาไว้ขายเนี่ยแหละน่าจะเหลือๆนะว้าวงามเนาะเพิ่นจะเฮ็ดปลูกเป็นสลับสีกันเลยมั้ยคักๆๆๆดอกไม้ก็ได้ตัวนี้เพิ่นยังบ่ทันปลูกนะกำลังแล่นทอเลยโอ้ทางหน้านี่งามเลยสามารถย่างชมได้เนาะแต่ก็ต้องอยู่ในขอบเขตทุกคนมาเบิ่งด้านหน้าของสถานีทุกคนเอ้ยใหญ่โตมโหฬารเนาะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแนมไปทั้งขวามือนี่นะทุกคนทั้งหน้าของสถานีนี่นะค่อยมักอันเดียวก็คือมันมีการปลูกฝังเลี้ยงสัตว์เนาะบ่ว่าจะเป็นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วก็ปลูกประเภทประเภทผักมีเนาะเอาไว้กินแล้วก็เอาไว้ขายนี่แหละค่อยมักอันเดียวนี้แหละเนาะแนมไปใส่ก็มีแต่สีเขียวเป็นคนที่มักสีเขียวเนาะอยู่เฮือนก็ติดแต่สีเขียวเนาะ <laughs> แต่บ่เป็นสายเขียวเด้เออโอ้ดอกไม้เพิ่นประดับประดานี่งามเลยเอามาทุกคนข้างหน้าก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน และนี่จะเป็นภาพบรรยากาศด้านข้างของสถานีรถไฟลาวไทยนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ช่วงนี้ถือว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นรูปเป็นร่างได้งามหลายเนาะทั้งข้างก็จะประดับประดาแล้วก็ตกแต่งให้มันเป็นแถบๆเหลืองๆเหลี่ยมๆจังซี่เนาะเท่ๆๆงามๆๆและนี่จะเป็นน่าจะเป็นชานชาลาเนาะที่ยื่นออกมาเพื่อว่าฮองรับอ่าผู้โดยสารเนาะให้มันได้หลายขึ้นเนาะยืดมาฮอดพี่แล้วทางรถไฟสิไปต่อฮอดฮอดประมาณพุ่นเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งว่ามันสิยาวไปฮอดไสเนาะทุกคนงามงามงามนี่เนาะคนลาวเฮาก็โชคดีเนาะที่ว่าได้มีโครงการต่างๆจากหลายประเทศเนาะที่เข้ามาเฮ็ดแล้วก็มาสร้างเพื่อให้ประชาชนลาวได้บริการได้ใช้ในสิ่งที่มันทันสมัยแล้วก็ทันยุคทันสมัยพร้อมกับประเทศอื่นนะทุกคนงามหลายอันนี้จะเป็นทั้งข้างนะทุกคนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งความใหญ่โตมโหฬารนั่นเองเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงามๆเท่ๆอยู่แถวนั้นทั้งข้างนี่เนาะตัวเหลี่ยมนี่นะบ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นอีหยังเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเป็นสีเขียวอ่อนเนาะทุกคนอ่อนใบตองก็บ่แม่นเนาะจะเป็นอ่อนๆเป็นทะเลทะเลอ่อนหั้นนะแต่บ่แม่นสีฟ้าทะเลอันนี้จะเป็นเขียวทะเลนะก็งามอยู่เบิ่งจากนี้นะทุกคนความใหญ่โตเนาะมันใหญ่เลยได้ขนาดทั้งข้างเลยเอองามงามงามหม่องนี้น่าจะเป็นหม่องอ่าให้รถเนาะมาเลี้ยวมาอย่างอยู่นี่เนาะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นคล้ายๆวงเวียนเด้ประดับด้วยประดาด้วยไฟหวังว่ากลางคืนเนาะมันสิงามน่าจะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งตัวนี้จะเป็นทางเข้าฉุกเฉินหรือว่าทางเข้าน้อยเนาะทางเข้าสำรองบ่แม่นทางเข้าฉุกเฉินเอองามหลายงามหลายโอ้จังซี่เนาะเอาง่ายๆซะทิวน่ะอยู่ใกล้ๆนี่เนาะประมาณสองกิโลเมตรซื่อๆแต่ว่ายังบ่เคยมาเนาะมาเทื่อนี้ก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยแล้วมาบ่ทันที่เขาเจ้าเริ่มซ่อมเดี๋ยวเอาเป็นว่าเทื่อนี้เฮามาแล้วเนาะเทื่อหน้าเฮาก็สิพาทุกคนมาอัปเดตใหม่ว่ามันสิแล้วไปฮอดไสแล้วก็แล้วมื้อใดเนาะมื้อที่ว่าเขาเจ้าเปิดพิธีทิวก็สิพาทุกคนเนาะมาเบิ่งแล้วก็มาเปิดพิธีพร้อมกับเจ้าเนาะโอเคเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งทางชานศาลาเบื้องนั้นเนาะที่เว้าไว้ว่าทางรถไฟมันไปฮอดไสนั่นเอง แล้วทุกคนเนาะเฮาก็มาฮอดชานชาลารถไฟลาวไทยแล้วแต่ว่าตามที่เบิ่งเนาะเส้นทางของรางรถไฟนี่น่าจะไปฮอดแต่สุดสุดหัวมุมนั่นเท่านั้นเนาะเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งกันเด้มันจะสุดอยู่หัวมุมตัวนั้นแค่นั้นเนาะจะบ่มีทางไปต่อแล้วในอนาคตบ่แน่เนาะเพิ่นน่าจะเฮ็ดทางสถานีรถไฟลาวไทยนี่เชื่อมกับสถานีรถไฟลาวจีนเนาะอาจเป็นไปได้เนาะตัวนี้ลุ้นนำกันว่าเพิ่นสิเฮ็ดบ่ถ้าเฮ็ดนี่มีเฮเนาะทุกคนเนาะไปมาแบบบ่ได้จ้างรถมาต่อหลายๆเที่ยวมาแล้วก็สามารถมาฮอดสถานีติดต่อกันเลยเนาะน่าจะเวิร์กบอกเลยว่างาม <laughs> งามหลายเส้นทางรถไฟเนาะตามที่เบิ่งเนาะจะบ่มีแต่สองรางนี้เท่านั้นเดี๋ยวสิพาไปสังเกตเบิ่งทางนั้นอีกเพราะว่าสังเกตเห็นว่ามันมีอีกสองเส้นทางทางนี้นั่นเองนี่ไงโอ้มีสองเส้นอีหลีเนาะทุกคนอันนี้อีกเส้นหนึ่งแล้วก็พุ่นอีกเส้นหนึ่งเนาะทุกคนทั้งหมดเป็นสี่เส้นว้าวปลอดโปร่งโล่งสบายงามตาอีหลีงาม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 โครงการนี้เพิ่นว่าจะเสร็จสิ้นภายในปีนี้แค่นั้นเนาะแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเปิดนำใช้เดือนใดวันที่เท่าใดเนาะก็ต้องได้มาอัปเดตไปพร้อมๆกันเดี๋ยวสิพาทุกคนมาอัปเดตไปเทื่อละก้าวเทื่อละก้าวของเขาเจ้าเนาะฮู้แล้วบัดนี้ว่าอยู่ไสว้าวงามงามงามทางนี้ก็จะเป็นนานพักนานพักเนาะเพิ่นเฮ็ดใส่ไหนาเลยเท่ๆแบบนี้เลยทุกคนอันนี้จะเป็นดอกดาวเฮืองเพิ่นปลูกไว้แน่นอนปลูกไว้ขายนะจะใส่ก็ใส่บ่เบิดแห้วแน่นอนอันนี้ส่วนกะหล่ำปีนั่นเองผักกะหล่ำปีว้าวงามงามเพิ่นจัดสรรได้เป็นระเบียบเลยเนาะไปทุกคนอู้ซื่อจัดเลยทุกคนเบิ่งไหมนี่เบิ่งเห็นปะซื่อไปเลยงามขนาดรูปทรงการก่อสร้างนะทุกคนเนาะถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยบ่คือบ่คือไผเนาะงามหลายงามหลาย ตอนนี้น่าจะแม่นเพิ่นกำลังแปลงตัวคันไดขึ้นเอ้ยบ่แม่นจะเป็นตัวอ่าสายพานตัวเอาเครื่องขึ้นเครื่องลงเนาะเพราะว่าสะพานคันไดอีหยังเพิ่นเฮ็ดแล้วมาแล้วเนาะอาจจะเป็นตัวสายพานเพื่อลำเลียงสินค้าหรือว่าเครื่องของลูกค้านั่นเองชานชาลานี่ยาวออกไปประมาณ สี่ร้อย เมตรได้เนาะถือว่าใหญ่โตมโหฬารแล้วก็น่าจะรับรองผู้มาใช้บริการได้หลายพันคนต่อเที่ยวเนาะทุกคน เพราะว่ามีฮอตสี่เส้นทางสี่รางรถไฟนั่นเอง โอเคทุกคนเนาะมาฮอดนี่กะถือว่าจุใจไปหลายเติบแล้วเนาะเพราะว่าได้พาทุกคนเบิ่งสถานีรถไฟลาวไทยนี่เกือบทุกซอกทุกมุมแล้วเนาะหลายกว่านี้ก็มีแต่ไปเฮ็ดช่วยเขาเจ้าเนาะบัดนี้ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็สิได้ลาทุกคนไปก่อนเนาะถือว่าอ่าเป็นแหล่งใหม่ที่เฮาหาก็ฮู้จักแน่หาก็เคยมาเนาะแล้วก็ได้พาทุกคนมาเบิ่งนำกันเลยครั้งแรกไปพร้อมๆกันเลยเนาะเอาเป็นว่าถ้ามื้อใดเปิดหรือว่ามีพิธีเปิดเกี่ยวกับสถานีรถไฟแห่งนี้เนาะเฮาสิพาทุกคนมาเปิดไปพร้อมๆกันอีกเนาะอย่าลืมติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะทุกคนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อไปของหมู่เฮาเอาเป็นว่ามื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย